ยามเย็นครับ มาดูรถย่ำนา เมื่อวานย่ำไปแล้วรอบหนึ่งวันนี้มาอีกรอบครับ เปิดฤดูทำนานะครับ ทำนาปังครับ ปีหนึ่งก็ 3-4 รอบแล้วครับ อยู่ที่ปทุมธานีนะครับ ใช้เครื่องคูโบต้านะครับ น้ำก็ลงไปเยอะแล้วนะครับช่วงนี้ บางพื้นที่ก็ยังค้างอยู่นะครับ ก็ยังปล่อยออกไม่ได้ครับ คันนี้ก็เดิมๆนะครับท่อก็เดิมนะครับ เสียงก็ดังอยู่นะครับ บางคันนี่ทำท่อนะครับเสียงนี่ลั่นมาก อย่างนี้ก็เร็วนะครับ เครื่องคูโบต้าน่าจะเป็น150หรือว่า155นะครับที่เขาใช้กันนะครับ ครับ ยามเย็นครับ ฝั่งนี้น้ำก็ยังเยอะอยู่นะครับ ฝั่งนี้ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ ฝากพี่ๆน้องๆชาว YouTube ที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องเจมส์สายชิว Channel นะครับ ช่องน้องใหม่นะครับ บางพื้นที่อาจจะไม่มีนะครับแบบนี้ ครับ ก็มาถ่ายให้พี่ๆน้องๆได้ดูได้รับชมกันนะครับ การย่ำนา ก่อนที่จะมาย่ำก็ใช้รถตีดินนะครับ ตีหมักไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาย่ำ เจ้านี้ทำนาสวยมากนะครับ ข้าวสวยมาก เดี๋ยวนี้ก็ทันสมัยครับ ใช้เครื่องพ่นยาเป็นรถนะครับ รถพ่นรถฉีดยานะครับ เป็นตีนตะขาบนะครับ ก็ลงแป๊บเดียวนะครับ เสร็จ พี่ๆน้องๆท่านใดที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ